ข้อมูล
ครับ
บางเรื่องบางราวที่
ครับผม
แฟนบอลอาจจะเข้าใจผิดเข้าใจผิดไปเอง
อ่า
อ่าครับ
เข้าใจคุณวรวีผิดเข้าใจผู้บริหารระดับสูงผิดอ่าอะไรอย่างเงี้ยผมว่านะมัน
อ่าผม อ่าผมเข้าใจเพราะว่าผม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 ก็เป็นแฟนบอลไทยคนหนึ่งมาก
มันมัน
อ่าโอเค
คนหนึ่งมากกว่าแล้วแต่ผมมีสิทธิ์รู้
อ่าครับ
ผมแค่แบบอ่าผมมีมีเส้นสายที่พอเขาพอมาเล่าเรื่องให้ผมฟังเหมือนกัน
อ่าได้ยังไงนะถ้าพี่เอเนี่ยมีโอกาสได้คุยกับผู้มีพีอำนาจมี
ครับ
ศักยภาพที่จะพอจะ เปลี่ยนแปลงได้เนี่ยผมก็ยังไงก็ฝากพี่เอช่วยประสานต่อไปสักหน่อยก็แล้วกันนะเพื่อวงการฟุตบอลไทย
อ่า ครับผม
ครับผม
ที่จะดีขึ้นนะ
ครับ
ครับยังไงขอบคุณ
ครับผม
ครับ
พี่เอมากครับ
ครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
โอเค
นะก็หอมปากหอมคอนะเดี๋ยวเราต้องพักเบรกกันสักครู่นะครับเดี๋ยวพบกับอ่ะ
อ่า อ่า
อ่ะยาวเลยนะฮะอ่ะ
อ๋อสบาย
โอเค
อ่ะตรงนี้สบาย
ทีนี้
ชัดเจนแล้วนะครับ
งั้นผมกูจะพูดเลย
อ่ะ
สมาคมเนี่ยไม่ต้องอาจจะไม่ต้องอะไรมาก็ได้ไปบอกอ่าสยามกีฬาน่ะ เอาเวลาที่มาด่าวินนี่น่ะมาบอกเรื่องนี้ดีกว่า
เออ
เออเขามีสื่ออยู่ชัด
เออมันมันก็น่าคิดนะ
ถูกต้องถูกต้องเลย
ๆใช่ไหมก็โพสต์ไปเลยว่าเออว่าลงข่าวอะไรจุด flare
อืม
เออทักสกู๊ปหนึ่งก็ได้
เม็ดละล้าน <laughs> อะไรนะ
สกู๊ปหนึ่งก็ได้เล็กๆ
นะ
อืมจุด flare ดวงละเก้าแสนพวก
อ่ะหน้าเล็กๆ
อืม
คุณรับผิดชอบไหวไหมอะไรเงี้ยเออใครมันจะจุด
เออนะ นะเพราะว่าแฟนบอลไทยเนี่ยต้องบอกอย่างที่ผมบอกเมื่อสักครู่นะว่าการที่แบบว่าเข้าใจกฎระเบียบที่แท้จริง
เออ ครับ อ่า
คือบางอย่างเนี่ยเราไม่เข้าใจนะเรานึกว่าเออจุดไปไม่มีอะไรเราเราเราไม่ได้เคลี้ยงลงไป
ใช่พี่ เต็มที่ก็ เต็มที่ก็ห้าพัน
อ่าอะไรอย่างเงี้ยนะแฟน
อ่าเหมือนเหมือนเหมือนบอลลีกอะปาปาไปทีนึงก็หมื่นหนึ่งใช่ไหม
อ่า
อ่าอันนี้ก็คิดว่าห้าพันคงจะห้าหกพันอะไรเงี้ย
นะ
แค่สมมุตินะสมมติถ้าไปโดนหัวคนเลยสักอย่างเนี่ยเขา
อ่ะ
อ่า
มันเสียหายคุณถามว่าเงินเก้าแสนเนี่ยคุณซื้อหน้าตาแล้วเขากลับมาได้ไหมมันก็ไม่ได้
อ่า
ไม่มันก็ไม่ได้นะ
ผมว่าเราจะรู้สึกว่าเก้าแสนเนี่ยน้อยไปด้วยซ้ำ
ครับ
นะ
ถ้าถ้าตอนนี้เราเรามองว่าอุ้ยเก้าแสนทำไมเยอะจังก็เพราะว่ามันไม่มีเหตุอันตรายเกิดขึ้นไง
อ่า
อืม
แต่ถ้ามันเกิดขึ้นมาแล้วนี่สิ
ใช่
นะ
ก็แบบว่าสมมติว่าถ้าแบบว่าเอาจริงนะอยากจุดจริงนะเขาจะมีเวลาให้จุด
ก็
คือข้างนอก
ข้างนอกข้างนอก
ผมยอมรับเลยผมกับพี่เต่าเนี่ยผมก็จุด
เมื่อเมื่อวานคุณไปจุดใช่ไหม
ถูกต้องแต่ผมจุดข้างนอกหลังจบเกมไม่ได้เป็นอันตรายต่อใคร
อ๋อ
ดูเสื้อดูเสื้อเป็นรูอยู่
เสื้อทีมชาติไทยของผม
เอาเลย พี่เจแปนจุดไฟแล้วกลัว
เป็นรู้ ตัวเองจุด
มือสั่น
จุดเองกลัวเอง
เป็น เป็นแผลด้วย
เหรอฮะ
คือแบบว่าเออโอเค
เสื้อขาดเลยเจ็ดร้อยกว่าบาท
ถ้าแบบว่าเราอยากจะมันจะแบบว่ามีการหมายว่ามโหรสพข้างนอกเล็กๆก็คือว่าหลังจบเกมเนี่ยกองเชียร์ก็จะร้องเพลงเชียร์กันแล้วก็บูมธงอ่าตามภาษาแบบว่าเหมือนกับเฉลิมฉลองให้กับทีมชาตินะ
ครับ อ่า อ่า ครับทีมชาติไทยถึง
อ่าครับก็
คือเขาก็มีสถานที่มีจุดที่ให้ให้ให้เรา
แม้ว่าจะ
อ่า
จุดได้ก็อย่าอย่าไปจุดใน
อืม
อ่าประมาณอย่างในสนามไม่อยากไปจุดผมไม่แนะนำนะเพราะว่า
สนาม น้องๆหนูๆเข้าไป
มันแล้วบอกว่าคนที่จุดเนี่ยโอเคเขาโพกหน้าโพกตาหมดเลยแต่ไอคนที่มันไม่โพกหน้าโพกตาเนี่ยเขาก็เหม็นควันไง
ครับ อืม
เพราะแฟนมันไม่ใช่มันไม่ใช่แสงเดียวมันเป็นควันด้วย
ใช่
ควันมีควัน
มันเดือดร้อนคนอื่น
คือ
มันไม่ต่างจากการสูบบุหรี่เลย
นะคือแบบว่าเดือดร้อนคนอื่นนะยังไงก็ต้องฝากเพราะเมื่อวานเนี่ยมันก็มีข่าวว่ากาดเนี่ยต้องมาลากตัวคนจุดออกไปเลยใช่ไหม
และในสนาม ถูกต้องครับ
คือจังหวะนั้นนะเขาจุดเสร็จนะ เขาเขาก็เฮ้ เหมือนว่าแล้วคนข้างๆเขาก็เฮ้แล้วพอกาดวิ่งมาเขาโยนโยนไปในสนามแล้วเขาเขาก็ทำเงี้ยไหนไหนไหน
อืม
ท้าใช่ทำแบบว่าไหนหลักฐานไหนหลักฐาน
ไหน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 เสร็จแล้วเขาก็วิ่งวิ่งวิ่งหนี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 สักพักหนึ่งผมเอากาดขึ้นไปไหม
อืม อืม
กาดกลับไม่จับอ้าวผมก็อ้าวแฟนบอลเริ่มโห่
อืม
แล้ววู้
ครับ
สักพักกาดปีนบันไดจากข้างล่างมาจับต้องเชิญตัวออกไปมันก็ควรจะเชิญตัวออกไป
อืม นะ
อืม
เหมือนน้องที่ปาแก้วน้ำโค้กอ่ะ
ที่ฟุตซอลโลก
ก็โดนเชิญตัวออกมา
นะที่ฟอฟุตซอลโลก
ก็ ก็โดนเชิญตัวออกไป
แล้ว โอเคมันอาจจะฟุตบอลเนี่ยอาจจะไม่หยุดเกมแต่ฟุตซอลโลกเนี่ยพอปาลงไปเสร็จแล้วเกมต้องหยุดแล้วจังหวะนั้นอ่ะไทยเนี่ยกำลังแบบว่า
ครับ ต้องหยุด บทบทอยู่เลย
หมดเลยกำลังมีแต้มกำลังได้ลูกเลย
ครับ
แล้วมันทำให้เสียลูกเกมมันทำให้เสียหลายๆอย่างครับเพราะว่า
ใช่
นะ
มันอย่าปาสิ่งของอะไรไปดูเนี่ยมันไม่ดี
จัง จังหวะของเกมกำลัง
นะ
อืม
ก็สรุปเลยก็คือแฟนบอลไทยเนี่ยต้องเรียนรู้นะ
อ่า
ผมใช้คำนี้นะ
นะ
เพราะมันก็เป็นเรื่องใหม่
ต้อง ต้องเรียนรู้เรื่องใหม่หรือก็แล้วก็ต้องช่วยกัน
อืม
ครับ
นะในการเป็นเจ้าภาพที่ดีเอาล่ะคุณจะแบบอยากเฉลิมฉลองหรือคุณอยากจะไม่พอใจอะไรเนี่ย
ครับ อ่า
คุณต้องมีขอบเขตผมใช้คำนี้นะต้องมีขอบเขตนิดนึง
ใช่
เพราะมันส่งผลในอนาคตเราอยากจัดเป็นเจ้าภาพอะไร
นะ ถึงแม้เนี่ยบางคนบอกสะใจสมาคมฟุตบอลประเทศไทยเสียตังค์แต่อย่าลืมเงินทุกบาททุกสตางค์ของสมาคมเนี่ยสมาคมฟุตบอลประเทศไทยมันเงินภาษีเราทั้งนั้น
ถูกต้อง
อ่า
นะแล้วก็เงินเนี่ยมันสามารถไปพัฒนาอย่างอื่นได้
ใช่พี่
ผมไม่รู้แหละว่าเขาจะเอาเงินเนี่ยห้าล้านสมมติห้าล้านค่าแฟร์นี่ที่เสียไปจะไปทำอะไรบ้างแต่อย่างน้อยถ้ามีเงินอยู่สมาคมผมยังดีใจนะ
ห้าล้านนี่เอาอินโดนีเซียอะไรมาอุ่นเครื่องได้เลย
อ่านะแต่ว่าเราต้องไปเสียกับ
อืม
flare อย่างเงี้ยจุด flare ด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการของแฟนบอลความสนุกอยากอารมณ์อยากสนุกของแฟนบอลอย่างเดียวเนี่ย
ซึ่งมัน เสีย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 ไป
มันทำให้แบบว่า
ครับ
มัน
เสียค่าโง่ไปอ่ะผมว่า
เออมันประมาณเสียค่าโง่นะ
อืม
ซึ่งมัน
คือข้างนอกดีกว่า
ข้างนอกดีกว่านะคือสถานที่มันยังมี
เออ อย่าไปทำอะไรแผลงๆ
นะแล้ว
คือบางทีตอนเนี้ยกระแสฮูลิแกนมันเริ่มมาจากบอลลีกลีสองเนี่ยผมผมพูดได้เลยว่าเขาเผานุสนาม
อ่า รู้เลย นะ
อะไรก็เผาเผาเผา
คือตอนนี้เหมือนวัฒนธรรมการเชียร์ของแฟนบอลไทยเนี่ยเริ่มแบบโพกหน้าโพกตาเริ่มแบบว่าเป็นฮูลิแกนเหมือนต่างประเทศแล้ว
อ่า อ่า ครับ
แต่คุณก็ต้องเคารพสิทธิ์คนอื่นด้วย
อ่า
แต่คุณ
และก็ต้องเคารพกฎ
ครับ
ระเบียบกติกาของสนาม
อ่า
นะโดยเฉพาะเนี่ยยิ่งทีมชาติไทยเนี่ย
ใช่พี่
ไอสิ่งที่ไม่ดีของต่างชาติ
เออ
อย่าเอามา
เขาเราไม่ต้องเอามาเอาสิ่งดีๆมาก็
อ่า
เออ
เอาสิ่งที่แบบว่าการร้องเพลงที่พร้อมเพรียง
พอ ใช่
การแต่งตัวที่เหมือนกันเนี่ยเอามา
เออ ความเอื้ออาทรของแฟนบอลไทยด้วยกันเนี่ยอ่าเอามา
อ่า
กระโดดเชียร์ทั้งสนามไป
อ่า
อ่าอะไรอย่าง
เลยแบบ
อ่า
เงี้ยนะ
มาเลเซียเนี่ย
ครับ
แต่แบบอะไรที่มันไม่ดีเนี่ยก็ต้องบอกว่าช่วยกันนะเพราะเราเนี่ยจะลำพังจะให้สมาคมช่วยเนี่ยอันนี้เราต้องเห็นใจเขานะสมาคม
อ่า ครับผม ครับ ใช่
ถ้าเราจะให้เขาช่วยอย่างให้เขาทำคนฝ่ายเดียวอ่ะสมาคม
มันไม่ได้
มีคนแค่กระหยิบมือหนึ่ง
อ่ามันต้องช่วยช่วยกัน
มันก็ มันก็คงดูแลได้ไม่ทั้งหมด
แล้วผมฝากหมอเม่หมอเม่เนี่ยตัวฮูลิแกนอะไรพวกหน้าพวกตาไปดูบอลเนี่ยนะ
นะยังไงก็วันนี้นะโอ้โหเรื่องราวเนี่ยเราก็ไม่ค่อยได้ก็รู้แต่ว่าควันหลงเอ่ยอะไรเอ่ยมันเยอะ
เออ ควันหลงของ เอเชียนคัพ
นะมันเยอะยังไงนะแต่เราก็
ดีกว่าวันนี้ แล้วพรุ่งนี้อย่าลืมนะครับผมเรามาเจาะ อ่ากระทู้อ่าเหตุการณ์ของศรีสะเกษ
ครับ
เอฟ ซี
ครับ
นะ
ว่าจะเป็นยังไงมายังไงโดยแฟนบอลที่อยู่
พรุ่งนี้เนี่ย
เดี๋ยวเรามีตัวแทนจาก
ครับ
ในพื้นที่จริงๆ
กองแช่งมาเลย
นะ
อ่า
นะครับก็สำหรับวันนี้นะก็ได้แลกเปลี่ยนความความคิดเห็นอะไรต่างๆก็ขอบคุณคุณโจและก็ทุกสายนะที่โทรเข้ามา
โอเค ครับผม ครับ พี่ อ่าแล้วพี่เอนามสมมุตินะครับ
นะฮะก็ยังไงนะก็ขอบคุณทุกท่านนะที่ติดตาม
ขอบคุณพี่เอด้วย
ครับผม
รายการกระทู้บอลไทยสำหรับวันนี้เนี่ยเราสามคนก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม สวัสดีครับ